สวัสดีครับ สุดสัปดาห์นี้มาผ่อนคลาย เครียดกันด้วยเจ้าหนอนสี ส้มๆตัวมีขนปุกปุยแบบนี้ครับ หลายคนที่รักในธรรมชาติก็อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างแล้ว นอนนหนูหนูทางบ้านอาจจะยังไม่เคยเห็น วันนี้เรามาชม ความน่ารักในความน่าชังของมัน ดูว่ามันทำภารกิจอย่างไรในการโรยตัวลงมา แล้วก็กลับขึ้นไปในความสูง 4 เมตร เจ้าหนอนผีเสื้อกาฝากธรรมดาหรือ Painted Jezebel สำหรับผีเสื้อเพศผู้ครับ พื้นปีกมีสีขาวครีม เส้นปีกสีน้ำตาลเข้ม ส่วนเพศเมียนั้นมีเส้นปีกสีน้ำตาลเข้มหนากว่าเพศผู้ ปีกคู่หลังมีสีเหลืองตั้งแต่กลางปีกถึงโคนปีกครับ เส้นปีกสีดำใกล้ขอบปีกด้านล่างมีแถบสีแดงเรียงกัน ขอบปีกด้านข้างมีสีดำก็มีชุกชุมในช่วงปลายฤดูฝนครับ ตามปกติแล้วนะครับ เราจะเจอเจ้าตัวผีเสื้อตัวนี้นะครับ บินฉวัดเฉวียนเสียมากกว่าครับ ก็หาไม่ค่อยเจอนะครับว่าเจ้าตัวหนอนเนี่ยไปแอบอยู่ที่ไหน เนื่องจากความจริงแล้วนะครับ น้องหนอนเนี่ยเขาอยู่บนต้นกาฝาก ในระบบนิเวศ เจ้ากาฝากเป็นตัววายร้ายตัวสำคัญสำหรับต้นไม้ใหญ่ทั่วไปครับ เนื่องจากมันเนี่ยไปเกาะติด แล้วก็สูบเลือดสูบเนื้อ สูบอาหาร สูบแร่ธาตุที่รากของเจ้าต้นไม้หลักเนี่ยนะครับ ดูดขึ้นไป เจ้ากาฝากก็จะไปดูดกลับขึ้นมาอีกที แต่อย่างไรก็ตาม มันต้องมีวายร้ายที่เด็ดกว่านั้นก็คือ เจ้าหนอนผีเสื้อกาฝากธรรมดานี่เองครับ น้องหนอนตัวสีส้มตัวนี้จึงเป็นตัวควบคุมพืชกลุ่มกาฝากในระบบนิเวศได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวครับ มาเล่าที่มาที่ไปกันหน่อยนะครับ ขณะที่ผมกำลังเดินไปดูต้นไม้ในสวนตามปกติ จู่ๆก็พบเจ้าหนอนขนปุยสีส้มๆตัวนี้นะครับ โรยตัวลงมา ด้านล่าง เกือบจะชนกันอยู่แล้วครับ เผอิญก็เหลือบไปเห็นพอดี โอ้ เนื่องจากมีขนยาว เห็นแวบแรกก็ดูน่าตกใจ โอ้ ขนยาวขนาดนี้จะมีพิษมีภัยกับเราหรือเปล่า เจ้าน้อนหนอนตัวนี้ก็พกพาเส้นใยสีขาวๆนะครับ ยาวเฟื้อยโรยมาจากด้านบน ผมก็เลยหยุดเล่นกันสักพักดีกว่าครับ ก็เลยคว้าโทรศัพท์มาบันทึก ภารกิจบันจี้จัมป์ของเจ้าหนอนตัวนี้เสียหน่อยนะครับ หลังจากหยอกล้อกันอยู่ไม่นานนะครับ เจ้าหนอนหนอนนี่ก็ค่อยๆทยอยไต่ขึ้นไปนะครับ ตามเส้นใยที่ตัวเอง ทิ้งลงมา กลับไปที่บนต้นกาฝาก ที่อยู่บนต้นมะม่วง ส่วนต้นไม้ด้านหลังนะครับ เป็นฟิโลเดนดรอนดีนแมคโดเวล ยังไม่ได้ตัดทำจำนวนใหม่เลยนะครับ ทิ้งให้กอใหญ่ได้ทีก็พร้อมจะตัด ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ครับ นี่เจ้านอนนอนก็โรยตัวไปตามแรงลมนะครับ ไต่ขึ้นไต่ขึ้น โดยเก็บเส้นใยไว้ที่บริเวณหน้าท้อง ผมก็ พยายาม เอามือไปสัมผัส ใกล้ๆนะครับ แต่ไม่ได้โดนเพราะ เกรงกลัวว่า ตัวขนๆรอบๆเนี่ยจะมีพิษ ทำให้เรารู้สึก คันหรือเปล่า ด้านลักษณะรูปร่างของเจ้าหนอนผีเสื้อตัวนี้เป็นปล้องๆนะครับ รูปทรงกระบอก ลำตัวก็มีสีออกส้มๆนะครับ หัวมีสีดำ ขนเนี่ยมีสีเหลืองกระจายอยู่ทั่วบริเวณลำตัว โคนขนเป็นจุดสีเหลืองเข้มนะครับ เด่นชัดมาก ส่วนลักษณะของดักแด้นะครับ มันจะใช้ใยยึดส่วนท้ายของลำตัวติดไปกับพืช แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะคล้องบริเวณลำตัว โดยมีระยะดักแด้ประมาณ 13 วันขึ้นไปครับ ตามธรรมชาติแม่ผีเสื้อก็จะบินดูนะครับว่ามีกาฝากอยู่บนยอดไม้ต้นไหนบ้าง จากนั้นก็ วางไข่ลงไป เมื่อหนอนฟักออกมานะครับ ลูกๆของมันก็จะ ได้หม่ำเจ้าใบกาฝากอย่างหนำใจครับ ถึงเรียกผีเสื้อตัวนี้นะครับว่าเป็นผีเสื้อหนอนกาฝากธรรมดา ที่เติมคำว่าธรรมดาลงไปเพราะว่า เราพบเห็นเจ้าผีเสื้อตัวนี้ ได้อย่างธรรมดาทั่วไปเลยครับ ใครๆก็เห็นยิ่งในเขตเมืองอาจจะเจอนะครับ ปีกสีส้มๆขาวๆนะครับ บินวนรอบๆตัวเรา แต่เราไม่รู้ว่า หนอนของมันเนี่ยเป็นยังไง วันนี้เราก็นำวิดีโอคลิปมาให้ชมนะครับ ส่วนภาพด้านหลังนะครับ เป็น Epipremnum pinnatum เป็นต้นใหญ่แล้วนะครับ นี่นะครับ บนยอดไม้ ยอดมะม่วงนั่นเองนะครับ มันไต่ลงมา สูงทีเดียวครับ ผมเก็บข้อมูลนี้มา ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่ามันจะไต่ขึ้นไปบนยอด นี่ครับ ค่อยๆไต่ขึ้นไปขึ้นไป ท้องฟ้าสดใสทีเดียวครับ เหมาะสำหรับการขยายพันธุ์พืชในช่วงนี้ มีฝนสลับลงมาบ้าง ก็อากาศก็ชุ่มชื้นนะครับ ธรรมชาติระบบนิเวศก็จะ ดีแบบนี้นะครับ โดยมีเจ้าตัวหนอนผีเสื้อกาฝากธรรมดา เป็นตัว กำจัดกาฝากในธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ มันก็ไต่ขึ้นไป ไม่รู้ไปถึงดาวเสาร์หรือเปล่านะครับ หากใครชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์อยู่บ้าง ก็กดถูกใจกด Subscribe กด Follow ช่องของเรานะครับ หวังว่าทุกท่านจะผ่อนคลายในวันหยุดครับ สวัสดีครับ